กราบสวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ ผมนะครับ CMW Food Support นะครับ วิทย์ วิทวัฒน์นะครับ เป็น CEO and Founder นะครับ Market Size ใน Business นี้นะครับ อันนี้ข้อมูลจากกสิกร Research นะครับ ปี 2021 นะครับ มูลค่าการจ่ายค่าอาหารประเภทเนื้อสัตว์นะครับ ในปี 2021 อยู่ที่ 2.5 แสนล้านบาทนะครับ ในปีที่แล้วนะครับ และก็เป็น วัตถุดิบที่อยู่ในกลุ่มที่อยู่ใน Modern Trade แล้วกันนะครับ คือหมายถึงว่ากลุ่มลูกค้าที่เลือกสรรวัตถุดิบที่มีคุณภาพนะครับ ความสะอาด แล้วก็มีการตรวจสอบอย่างดีเนี่ย ก็อยู่ที่ประมาณ 2.2 หมื่นล้านนะครับ 2.26 หมื่นล้านบาทนะครับ ส่วนยอดขายของเรานะครับ ตั้งแต่เริ่ม running business มาหรือเริ่มเปิด business มาเมื่อกลางปีที่แล้วนะครับ ปี 2021 จนถึงปัจจุบันนะครับ ก็อยู่ที่ 54.9 ล้านนะครับ อันนี้คือข่าวก็คืออัตราเงินเฟ้อเดือนกรกฎาคมนี้ก็คือสูงถึง 7.1% นะครับ หรืออาจจะมากกว่า เห็นมีบางข่าวก็บอกว่าอาจจะสูงถึง 10% นะครับ สถานการณ์ของเงินเฟ้อก็เกิดจากหลายสาเหตุนะครับ โควิดระบาดในปี 2020 ในประเทศระบาดอย่างหนักนะครับ จริงๆมันก็ไม่ได้แค่ในประเทศไทย มันก็คือทั่วโลกนะครับ ที่ได้รับผลกระทบนี้นะครับ ราคาอาหารปรับสูงขึ้นทั่วโลกนะครับ คือสินค้าตั้งแต่วัตถุดิบในการผลิตนะครับ ตั้งแต่ต้นทุนอาหารสัตว์นะครับ หรือว่า raw material ต่างๆ ที่จะมา feed ในธุรกิจ agro business หรือว่าธุรกิจอาหารเนี่ยก็ short supply นะครับ ในเรื่องของทั้ง shipping ทั้งอะไรก็ทำให้มีเอฟเฟกต์กับตัวเงินเฟ้อในปัจจุบันนะครับ แล้วก็สงครามนะครับที่เกิดขึ้นระหว่างยูเครนกับรัสเซียนะครับ ราคาน้ำมันแพง สิ่งเหล่านี้ล้วนมีผลนะครับที่มีผลทำให้ต้นทุนของสินค้ามากขึ้น และอัตราเงินเฟ้อสูงขึ้นนะครับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ยอดขายของ CMW Food Support เนี่ยก็ยังเติบโตนะครับ ก็ยังมียอดขายที่ยัง stable พอสมควรนะครับ ถือว่าเราก็ยังไม่ได้เอฟเฟกต์มาก เพราะว่าเรามีฐานของกลุ่มลูกค้าที่แข็งแรงนะครับ ก็คือกลุ่มลูกค้าที่เป็น B2B และก็ B2B2C นะครับ ต้องบอกว่าตั้งแต่เดือนมกราจนถึงปัจจุบันเนี่ยยอดขายเราอยู่ที่ถึง month to date ก็คือถึงวันนี้นะครับ ก็คือยอดขายที่ 28.8 ล้านนะครับ โดยเราตั้งเป้าปีนี้ที่จะปิดยอดขายที่ 56.3 ล้านนะครับ ticket หรือว่าออเดอร์ทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่ต้นปี 1 มกราจนถึงปัจจุบันเนี่ยเรา run ticket อยู่ที่ 2,451 ticket ก็หมายความว่าเรามี frequency ในการสั่งซ้ำของกลุ่ม B2B เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ ต่อมานะครับ รายได้จากการขายสินค้านะครับ เราแบ่งออกเป็น 3 รายได้ใหญ่ๆนะครับ รายได้แรกนะครับ ก็คือจากการขายให้กับกลุ่ม B2B ก็คือการนำมาตัดแต่งแปรรูปนะครับ marinate หรือว่าสร้าง value added จากการตัดแต่งนะครับ ให้กับร้านอาหารหรือว่าธุรกิจ food service นะครับ ก็จะอยู่ที่ 10-12% นะครับในกลุ่มนี้ ส่วนกลุ่มที่เป็นแพลตฟอร์มนะครับเราก็จะ mark up ราคาโดยการที่เรามาทำเป็น smaller size หรือทำเป็น standard size นะครับแล้วก็ส่งไปให้กับแพลตฟอร์มเพื่อจะขายต่ออีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็จะเป็น margin ไม่ได้เยอะมากนะครับก็อยู่ 3-5% เพราะว่าตัวแพลตฟอร์มก็ต้องไป top up ราคาเพื่อทำราคาให้แข่งขันได้อีกทีหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับก็คือ รายได้จากการที่เรา ขายบริการนะครับก็คือเรารับจ้างนะครับบริการให้กับกลุ่มที่เป็นผู้นำเข้าสินค้าหรือ raw material เข้ามาแล้วเอามาให้เราตัดให้นะครับตัวนี้นะครับ margin ก็อยู่ที่ 20-30% นะครับ Target Group ของเรานะครับ Target Group ของเราหลักๆเลยก็คือกลุ่มลูกค้าที่เป็น B2B นะครับกลุ่มร้านอาหารนะครับกลุ่มร้านเนื้อที่เป็น meat shop ที่เอาเนื้อไปวางขายนะครับกลุ่ม Food Service นะครับโรงแรมนะครับร้านอาหารต่างๆนะครับแล้วก็กลุ่ม Food Trader คือกลุ่มผู้นำเข้านะครับสินค้าที่เป็นเนื้อสัตว์เข้ามานะครับแล้วกลุ่มโรงงานผลิตอาหารนะครับนี่คือกลุ่ม B2B ซึ่งเป็นกลุ่มหลักของเรา ต่อมากลุ่มที่เป็น B2B2C นะครับก็คือกลุ่มลูกค้าที่เป็นแพลตฟอร์มนะครับหมายความว่าลูกค้าเป็นแพลตฟอร์มซื้อสินค้าจากเราไปนะครับก็ไปขายต่อให้กับกลุ่ม B2C ซึ่งก็คือ consumer หรือลูกค้าที่เป็นผู้บริโภคจริงๆนะครับที่เป็นผู้บริโภคตามบ้านนะครับนั่นก็คืออีกกลุ่มหนึ่งต่อมาก็คือกลุ่มใหม่ที่เรามองไว้ในปีนี้ว่าเราจะเปิดกลุ่มนี้ขึ้นมาก็คือกลุ่ม B2C นะครับก็คือกลุ่มผู้บริโภคโดยตรงหรือว่า consumer โดยตรงนะครับ ต่อมานะครับแผนพัฒนาในปีนี้นะครับแน่นอนครับว่าใน Q1 นะครับเราได้ทำไปแล้วนะครับก็คือเราพัฒนาโรงงานนะครับที่ ปัจจุบันที่ตั้งอยู่ที่บริษัทตั้งอยู่ตอนนี้ก็คืออยู่ที่ถนนแพร่กษานะครับก่อนหน้านี้เมื่อปีที่แล้วตอนที่ผมเริ่มธุรกิจตอนแรกนะครับก็คือเดือนมิถุนาปี 2021 เราอยู่ที่ วิสาหกิจชุมชนบ้านหลวงนะครับอำเภอดอนตูมจังหวัดนครปฐมนั่นคือที่แรกที่ผมไปสตาร์ท ใน Q1 ปีนี้นะครับเดือนมีนาคมวันที่ 21 เราก็ได้ย้ายโรงงานนะครับมาที่แพร่กษาเป็นโรงงานที่ได้มาตรฐานตามวิดีโอที่ present ไป นะครับนั่นก็คือ Q แรกที่เราได้ทำไป นะครับ Q2 ปีนี้นะครับก็คือตัว partner ของเรานะครับก็คือ f e d g e t เนี่ยก็ได้ Series B นะครับเป็นการเพิ่มทุนนะครับจาก OR ปตท. OR นะครับแล้วก็มีแผนจะเพิ่มกำลังการผลิตให้กับเรา 200-300% นะครับโดยจะเริ่มกันก็คือหลังจาก Q2 นี่แหละครับ Q2 เนี่ยเป็นการคุยแล้วก็มีการ agree ร่วมกันนะครับต่อมา Food Story นะครับ Food Story ต้องบอกว่าเราค้ากับ Food Story ตั้งแต่อยู่นครปฐมแล้วเราก็เจอปัญหากับ Food Story เพราะว่าตัว Food Story เนี่ยคลังเขาอยู่ที่บางนา กว่าเราจะไป drop Freshket เสร็จแล้วต้องวิ่งมาบางนาเนี่ยทำให้ตัว timing มันไม่ได้พอเราย้ายโรงงานมาที่แพร่กษาเนี่ยใกล้บางนามากขึ้นนะครับมันก็ทำให้เรากลับมาคุยกับ Food Story อีกทีม Food Story ก็เพิ่งมา visit โรงงานไปแล้วก็มีการวางแผนในการที่จะเพิ่มออเดอร์กลับมาให้กับ CMW Food Support โดยจะเริ่มกันภายในเดือนนี้เหมือนกันนะครับ ส่วน Q3 นะครับแน่นอนครับอย่างที่ผมเปิดไปพระเอกของผมนะครับก็คือ Meet Me นะครับพัฒนาโดย Savigo นะครับซึ่ง Savigo เนี่ยก็เป็นตัว แพลตฟอร์มการสร้างเว็บไซต์ชั้นนำในประเทศไทยนะครับโดยมี UOB FinLab เป็นผู้สนับสนุนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าใหม่นะครับหรือผมใช้คำว่าเป็น Blue Ocean ที่ตัวผมอยากจะลงเข้าไปนะครับเพื่อขยายฐานลูกค้าในกลุ่ม B2C ให้มากขึ้นนะครับต้องบอกว่ายอดขายปีที่แล้วนะครับ ปิดที่เดือนธันวาเนี่ย29 ล้านต้องบอกว่าไม่มี B2C เลยนะครับของ CMW Food Support ปิดงบที่ 22 ล้านเดือนพฤศจิกาแล้วก็อีก 7 ล้านในเดือนธันวาเนี่ยคือมี B2C อยู่ประมาณ 600 บาทนะครับซึ่งมันน้อยมากเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความที่เรามีฐาน B2B ที่แข็งแรงนะครับเรามีฐานแพลตฟอร์มที่แข็งแรงเราเป็น platform partner มีความชำนาญ ผมก็เลยอยากจะทำแพลตฟอร์มของตัวเองที่ชื่อว่า Meet Me นะครับเพื่อจำหน่าย B2C โดยเอาคอนเซปต์สมาชิกรายเดือนหรือว่า subscription model แล้วก็ตอบสนองความต้องการ personal life หรือว่า individual life ให้กับผู้บริโภคโดยตรงนะครับโดยเพิ่มมูลค่าหรือให้มูลค่ามากขึ้นกับการจ่าย100 บาทในการซื้ออาหารสดตามห้างสรรพสินค้าหรือว่าตลาดสด แต่ซื้ออาหารสดโดยการวางแผนรายเดือนกับ Meet Me เนี่ยต้องมีมูลค่าหรือคุณค่าที่มากกว่านะครับอันนี้ใน Q3 ต่อมาใน Q4 ปีนี้นะครับผมก็ไปจับมือกับโยเกิร์ตแลนด์นะครับโยเกิร์ตแลนด์เป็นแบรนด์ไอศครีมจากอเมริกาซึ่งตอนนี้โยเกิร์ตแลนด์ก็เปลี่ยน transform business จากการที่เป็นเปิดร้านอยู่ตามห้างสรรพสินค้าอย่างเมกะบางนาเซ็นทรัลหลายๆสาขาเดอะมอลล์หลายๆสาขา ก็ปิดสาขาไปหมดแล้วก็มาทำธุรกิจแบบ partnership หมายความว่า โยเกิร์ตแลนด์ไม่ลงทุนแล้วนะครับแต่จะมี partner มาร่วมลงทุนโดยทำเป็นจุด drop point หรือจุดกระจายสินค้าซึ่งตอนนี้โยเกิร์ตแลนด์มีมากกว่า 80 จุดทั่วประเทศนะครับโดยจุดกระจายสินค้าของโยเกิร์ตแลนด์เนี่ยก็จะมีตู้แช่สินค้านะครับผมก็ไปคุยกับโยเกิร์ตแลนด์ว่าใน Q4 ปีนี้นะครับเราก็จะเอา Meet Me เนี่ย ไปวางในจุดกระจายสินค้าของโยเกิร์ตแลนด์ทั้ง 80 จุดนะครับเพื่อให้เกิดเป็น Impact หรือว่าเป็นการสร้างเครือข่าย network ในการ Delivery นะครับ Shortage Time หรือใช้เวลาที่สั้นในการที่ลูกค้าจะต้องได้รับสินค้าใน Same Day นะครับแล้วก็เพิ่ม potential หรือเพิ่มโอกาสในการขายใน area ใหม่ๆให้เข้าถึงกลุ่ม B2C มากขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นแผนพัฒนานะครับในปีนี้นะครับเป็นการเพิ่มทุนนะครับในการระดมทุนเพิ่มได้ซีรีส์ B มา 800 ตามข่าวที่ออกไปนะครับก็เป็น Exclusive นะครับก็คือเป็น partner แบบพิเศษนะครับก็คือหมายความว่าเราเป็น partner เขาอยู่แล้วแล้วเขาก็มองเห็น potential นะครับ CEO เฟสเกตก็มาเยี่ยมเราที่โรงงานรวมถึง CEO Line Man ด้วยนะครับทั้งคุณยอดแล้วก็คุณเบลก็มาเยี่ยมเราที่โรงงานมาเยี่ยมผมที่โรงงานแล้วก็เห็นว่าศักยภาพของโรงงานเราเนี่ยมี potential ที่จะเติบโตไปด้วยกันกับแพลตฟอร์มของเขานะครับซึ่งอันเนี้ยต้องบอกให้นักลงทุนสบายใจว่า Main Business หลักของเราก็ยังเติบโตกับ Business ที่เป็น B2B ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มอยู่แล้ว เพราะว่าตัวเขาเนี่ยสเกลได้แล้วก็สเกลตามนะครับ แล้วก็พระเอกของผมนะครับ ก็คือวันที่ 9 กันยา 9 เดือน 9 นะครับ เราก็จะเปิดตัว Meet Me Subscription Model ในเป็นเว็บไซต์นะครับ เพื่อจะหากลุ่มลูกค้าที่เป็น B2C เข้ามานะครับ โดยผมคาดการณ์ว่าจนถึงกันยาจนถึงสิ้นปีเนี่ยเราจะสร้าง User ให้เกิดขึ้นเนี่ยได้ที่ 5,000 User นะครับ แล้วก็มี frequency ต่อ user เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยมีการสั่งก็คือ 8 ครั้งต่อเดือนนะครับ average per ticket เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 250ถึง500 นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ต่อมานะครับในการระดมทุนครั้งนี้นะครับเนี่ยเราก็จะเอามาเพิ่มศักยภาพของโรงงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเครื่องจักรที่ต้องทำงานมากขึ้น เพราะมีvolume มากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวเรื่องอุปกรณ์ที่จะทำให้ลดต้นทุนได้นะครับ อย่างเช่น skin pack นะครับลด เวลาเราทำเนี่ยมันจะมีตัว skin pack คือตัวที่สามารถแพ็คเนื้อแล้วติดกระถาดไปจะทำให้shelf life ของสินค้าเนี่ยอยู่ได้นานมากขึ้นนะครับ เครื่องแพ็คสุญญากาศตัวใหญ่นะครับที่สามารถทำ whole piece แพ็คเข้าไปแล้วสามารถเก็บเข้าไปในอุณหภูมิ freeze หรือว่าเราต้องการ storage เนี่ยทำให้shelf life ของสินค้าอยู่ได้นานขึ้น สิ่งเหล่านี้ก็จะไปลดต้นทุนนะครับทำให้เรามีต้นทุนที่ดีขึ้น แล้วก็จะสามารถแข่งขันได้ดีขึ้นนะครับ ต่อมาเราก็จะพัฒนาแพลตฟอร์มที่เป็น mobile base นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราได้พัฒนาเป็น web base โดย Saweco Thailand แล้วก็ UOB FinLab เนี่ยสนับสนุนเรามา ส่วนที่เหลือเราจะพัฒนาเป็น mobile base นะครับ ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ เพื่อให้ลูกค้าที่เป็นลูกค้า Gen ใหม่นะครับ Gen Y Gen Z นะครับ ที่จะสามารถเข้าถึงแพลตฟอร์มเราแล้วสามารถดู Data ของตัวเองนะครับ เหมือนกับ เราใส่ เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกาย แล้วเรา tracking ข้อมูลเราอยู่ตลอดนะครับ ว่าวันนี้เราออกกำลังกายไปเท่าไหร่ เหมือนกันครับ ผมก็จะให้ข้อมูลในด้านโภชนาการในด้านสิ่งที่ต้องทานนะครับ เป็น personalize นะครับ เป็น individual life ก็คือ ใครสนใจแบบไหนก็จะเลือกกินอาหารแบบนั้นนะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะไปพัฒนาในส่วนของ prototype ที่เป็น movable truck หรือว่า movable meat shop นะครับ ซึ่งตัวนี้เราจะใช้เป็นรถ EV ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าพลังงานที่เราจะเลือกใช้ต่อไปในอนาคตทั้งในโรงงานแล้วก็ทั้งในตัวการขนส่งของเราเนี่ยเรามองที่เป็นพลังงานสะอาดไว้นะครับ เพราะว่าตัว vision ของบริษัทเรานะครับก็คือ มีเรื่องของ BCG แน่นอนนะครับในการที่จะทำให้ โลกเราน่าอยู่มากขึ้น แล้วก็คืนสิ่งดีๆให้กับสังคมนะครับ เพราะฉะนั้นตัว Movable เราตอนนี้เราก็มีคุยไว้นะครับ เป็นการพัฒนาร่วมกันนะครับ เพื่อที่จะทำตัว EV truck นะครับ แล้วก็เป็น Meat Shop ที่สามารถเป็น drop point ในตัวเป็น movable drop point ด้วยแทนที่เราจะมี drop point แค่กับ Yogurt Land 80 จุดแล้ว เรายังสามารถสร้าง drop point ใหม่ได้ โดยการใช้ movable truck เนี่ยเคลื่อนที่ไป และเราสามารถจอดที่มีสถานที่ให้จอดอย่างเช่นหน้าคอนโด หรือหน้าหมู่บ้าน หรือนิติบุคคลหมู่บ้านนะครับ สามารถเปิดเป็น shop นะครับ สามารถขายแบบว่า Retail นะครับถึงหน้าบ้านสำหรับลูกค้าที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิก Meet Me ก็จะได้มีประสบการณ์ในการซื้อสินค้านะครับแล้วก็ได้เข้าไปสมัครในแพลตฟอร์ม Meet Me แล้วก็จะได้เห็นสินค้าว่ามีคุณภาพมีคุณค่ามี value สะอาดนะครับ ถูกสุขอนามัยอย่างไรนะครับตัว Food Business เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเกิดวิกฤตหรือเกิด crisis อะไรขึ้นในโลกของเราในใบนี้นะครับธุรกิจอาหารก็ยังเป็นธุรกิจที่ยังไปได้โดยเฉพาะธุรกิจอาหารที่เป็น raw material แม้จะเงินเฟ้อจะเกิดขึ้นแค่ไหนนะครับราคาอาหารจะแพงแค่ไหน สุดท้ายลูกค้าก็ต้องซื้ออาหารไปกินแค่ลูกค้าจะเปลี่ยนพฤติกรรมการกินนะครับอันไหนแพงอันไหนถูกลูกค้าจะมีการเลือกมากขึ้นแพลตฟอร์ม Meet Me จะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ลูกค้าในเรื่องของความคุ้มค่าหรือ value added ให้กับลูกค้านะครับ Meet Me คือสิ่งที่จะเสิร์ฟในสิ่งที่ผู้บริโภคอยากได้ 100% และไม่มีการทิ้งไม่มีการสูญเสีย Zero Waste นะครับการทำธุรกิจของผมนะครับผมอยากให้ธุรกิจของผมยั่งยืนเพราะฉะนั้นการที่เราจะยั่งยืนได้ก็จะแบ่งออกเป็น4กลุ่มคน4กลุ่มหลักๆที่ผมจะต้องแคร์และก็ต้องใส่ใจนะครับอันดับแรกเลยคือลูกค้านะครับลูกค้าตัวผมก็จะมุ่งเน้นในการจัดการสร้างความสะดวกสบายให้กับเขานะครับรวดเร็วถูกต้องสดใหม่สะอาด ครบถ้วนนั่นคือสิ่งที่ลูกค้าต้องการอยากได้นะครับกลุ่มคู่ค้าก็คือกลุ่มซัพพลายเออร์นะครับต้นน้ำนะครับฟาร์มผู้ผลิตหรือบริษัทที่เป็นผู้ผลิตอย่างที่ผมบอกไปบริษัทยักษ์ใหญ่ผมไม่ได้มองเป็นคู่แข่งเพราะผมไม่มีทางที่จะแข่งกับเขาได้เลยนะครับผมมองเขาเป็นคู่ค้าส่วนสำคัญอีกหนึ่งอย่างก็คือหุ้นส่วนครับนักลงทุนทุกท่านที่จะมาลงทุนกับผมในวันนี้นะครับผมก็อยากจะบอกว่าท่านคือส่วนหนึ่งของความสำเร็จผมก็จะแบ่งกำไรสุทธิสูงถึง 50% ของทุกๆปีนะครับเพื่อให้ท่านได้มีผลประกอบการที่ดีนะครับเพื่อให้ท่านได้คืนทุนในการลงทุนและท่านจะได้รู้สึกว่าเฮ้ยการลงทุนกับ CMW Food Support เนี่ยไม่ได้สูญเปล่านอกจากนั้นไม่พอนะครับสำหรับแพ็กเกจที่ผมนำเสนอให้เนี่ยก็คือเป็นแพ็กเกจส่งสินค้าให้ทานมูลค่า 2,000 บาทหรือกล่องมีดมีเนี่ยทุกเดือนนะครับเป็นมูลค่า1ปีต่อมากับสังคมนะครับนอกจากจะเราทำกับธุรกิจกับคนทั่วไปแล้วเราต้องคืนประโยชน์ให้กับคนเหล่านั้นด้วยนะครับกับผู้บริโภคกับสังคมอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่านโยบายของเราคือ Zero Waste นะครับ BCG นะครับลดการทิ้งลดการสูญเสียนะครับลดการสร้างมลพิษนะครับเพราะฉะนั้นทั้ง4ส่วนนี้เป็นองค์ประกอบสำคัญในการทำธุรกิจของผมนะครับผมไม่สามารถขาดส่วนใดส่วนหนึ่งได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เป็นโอกาสที่ดีสำหรับทุกท่านนะครับที่จะได้ร่วมลงทุนกับบริษัทของเรา CMW Food Support ในธุรกิจอาหารสดนะครับแล้วก็แพลตฟอร์ม Meet Me ซึ่งเป็น Subscription Model นะครับซึ่งผมคิดว่าจะตอบสนองผู้บริโภคตามความต้องการรายบุคคลเฉพาะคนนะครับ Meet Me เนี่ย B2C เนี่ยเป็น challenge เพราะว่าตัว subscription model แล้วก็ตัวแพลตฟอร์มที่เป็น C เนี่ย มีคนทำเยอะแต่ไม่ success ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับมันคือความ challenge อย่างมากสำหรับผม และตัวการที่ผมจะทำให้มันเกิดได้เนี่ยเราไม่ได้ทุ่มสุดตัว ต้องบอกว่าความเก่งของเราคือ B2B นะครับนั่นคือความเก่งของเรา เราถนัดที่สุดบริษัทเราเก่งคือ B2B แต่มันไม่ได้ผิดที่เราจะเอาฐานจาก B2B ไปต่อยอดกับ B2C การที่เราทำเราก็จะเป็นการเน้นการตลาดในโลกของออนไลน์โดยการทำคอนเทนต์นะครับแน่นอนกลุ่ม Target เราก็ต้องเลือก Target Segment ที่ชัดเจนก่อนนะครับตอนนี้กลุ่ม Target ที่เป็น B2C ก็คือเป็นกลุ่ม Segment ที่มีอายุค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะไปเลือกแพลตฟอร์มที่มีอายุคนที่เลือกที่จะทำนะครับเราก็เลือกกลุ่ม Target Group ก่อนนะครับแล้วเราก็เลือกแพลตฟอร์มที่มันเหมาะกับ Target Group นั้นๆในการยิงคอนเทนต์เข้าไปนะครับแน่นอนละออนไลน์เป็นหลัก แน่ๆนะครับการทำคอนเทนต์นะครับการทำ ตัวสื่อที่น่าสนใจอย่างที่ผมบอกว่า ให้ลูกค้าหรือผู้บริโภคเนี่ยได้เห็นก่อนอันดับแรกเห็นนะครับชมก่อนอันดับแรกได้ชมไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่แต่ว่าเราต้องเลือกตัว target segment ให้ชัดเจนนะครับว่า target segment ที่จะประกอบอาหารหรือซื้อเพราะว่าของเรามันไม่ใช่ ready to eat นะครับเราเป็น ready to cook คือการพร้อมปรุงเพราะฉะนั้นกลุ่มคนที่พร้อมปรุงคือกลุ่มคน segment ไหนนะครับเราต้องชัดเจนในเรื่องนั้นต่อมาก็คือแพลตฟอร์มของคน segment นั้นใช้แพลตฟอร์มอะไรเราก็ต้องไป ทำคอนเทนต์ให้ตรงกับโจทย์ที่เราทำไปนะครับแล้วก็พอทำคอนเทนต์ก็คือได้ชมนะครับชมเสร็จปุ๊บพอเห็นคอนเทนต์ก็ชอบนะครับพอชอบก็เข้ามาติดตามนะครับเข้ามานะครับชมชอบนะครับแล้วก็ช็อปนะครับก็คือเลือกซื้อแล้วก็คือทำให้เขาเข้าถึงช่องทางให้ได้มากที่สุดนะครับว่าช่องทางออนไลน์นอกจากมีแพลตฟอร์มแล้วนะครับมีช่องทางไหนอีก Line Ad นะครับหรือว่า Shopee Lazada หรืออะไรก็ตามที่มันจะเพิ่มช่องทางให้เกิดได้ช็อปเสร็จปุ๊บก็ใช้นะครับใช้ก็คือได้ลองใช้บริการนะครับพอเสร็จปุ๊บขึ้นชอบแล้วก็บอกต่อ นะครับอันนี้ก็คือเป็นหลักการในการทำ marketing plan หรือว่าเป็น marketing strategy 360 ที่ผมมองไว้นะครับมีทั้ง above the line แล้วก็ below the จริงๆเนี่ยเมื่อกี้พูดไปในเรื่องของแค่ ตัว below the line ก็คือตัวออนไลน์อย่างเดียวจริง above พูดผิด above the line อย่างเดียวแต่จริงๆตัว offline แล้วก็มีนะครับแล้วก็มีการออก exhibition นะครับการที่จะทำ road show ต่างๆหรือการที่จะใช้เป็นตัวออนไลน์ตัว offline ad อันนี้ก็มีแผนไว้แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเราจะไม่ใส่ budget เข้าไปทีเดียว นะครับเราจะค่อยๆดูไปว่ามันใช่หรือมันไม่ใช่เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่า C อ่ะ มันคือสิ่งที่เราคาดหวังว่ามันจะเกิดขึ้นแต่มันไม่ได้หมายความว่าการที่เราไปทุ่มให้มันทั้งหมดแล้วมันจะใช่ B คือสิ่งที่เราต้อง maintain คือสิ่งที่เราต้องยังรักษาและก็พัฒนาต่อยอดไปนะครับ